ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับเซเอสไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับเจ้าพ่อเซเลนะครับวันนี้นะครับต้นปีคันแรกของเรานะครับคันนี้น้องเขียวนะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากคันส่งท้ายปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับลูกค้าแต่งตกแต่งสไตล์คล้ายๆกันนะครับผมก็คือได้แรงบันดาลใจมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่งซันโต้นะครับ คือแบบเดียวเหมือนคันเขียวนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับแต่ลูกค้าจะออกแนวอ่าเรียบๆนะครับตัวนี้ มาดูที่ล้อแม็กกันนะครับเป็นดำปัดเงานะครับ มาพร้อมคาลิปเปอร์แดงนะครับน็อตล้อสีดำนะครับส่วนยางตัวนี้จะประกบยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ นะครับแก้มจะบางกว่าตัวตัวปีที่แล้วนะครับผม มาถึงด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายนะครับ เราก็จะมีซุ้มล้อให้นะครับผมสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะครับมาพร้อมสเกิร์ตข้างที่ตัดกับสีบรอนซ์นะครับสีดำด้านแล้วก็ตัวรถที่เป็นสีเขียวนะครับพร้อมหลังคาสีดำนะครับ การ wrap สติกเกอร์ตัวนี้นะครับที่ทำให้ดูรถดูโดดเด่นคือลูกค้าเลือก wrap นะครับอ่า เฉพาะตัวรถนะครับเว้นมือจับประตูสีดำนะครับกับหูกระจกไว้นะครับจะทำให้สียูเด่นขึ้นแล้วดูตัด คือจะเข้ากันมากนะครับสวยงามสุดๆนะครับตัวนี้ต้องขอบคุณนะครับลูกค้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คันล่าสุดของเรานะครับที่ ได้ออกออกแบบไว้นะครับอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับตัวนี้นะครับมีสปอยเลอร์หลังนะครับดำด้านนะครับผมมาพร้อมชุดแต่งนะครับที่โดดเด่นเลยก็คือ จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะครับที่จะมีสีท่อนะครับออกรูตัวนี้เป็นท่อหลอกนะครับจะสังเกตว่าชุดแต่งตัวนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับ ที่จะตัดกับสีดำมาตลอดแนวเส้นเลยนะครับจะเป็นแบบนี้มาตลอดเลยนะครับคือจะเป็นชุดแต่งที่สวยจริงๆนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเว้นมือจับไว้เหมือนเดิมนะครับสีดำครับผมสำหรับภายนอกเราก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวรถเรานะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับ มาดูอีกทีนะครับสำหรับล้อแม็กตัวนี้ ก็คือตัวนี้จะประกบยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ นะครับซึ่งแก้มยางจะบางกว่า หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า นะครับแต่ข้อดีคือซุ้มล้อระยะห่างนะครับจะได้เยอะขึ้นนะครับก็คือจะสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ อ่านั่งสี่คนล้อไม่ติดนะครับส่วน หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า เนี่ย ต้องยอมรับก่อนหนึ่งอย่างหนึ่งถ้าเราบรรทุกหนักหรือว่านั่งกันสี่คนเวลาจ้ำคอสะพานอาจจะมีการขูดล้ออ่าล้อขูดซุ้มได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อที่ภายในดีกว่าครับผม นะครับภายในตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็น เบาะหนังนะครับหุ้มสีเทานะครับผมเดินด้ายสีดำนะครับ ครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ครับ ด้านหลัง celerio gl นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เบาะจะพับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสามารถพับได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปจะพับ สี่สิบ หกสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด detail ด้านในอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในของ celerio gl นะครับ ตัวเดิมๆนะครับจะเป็นจอวิทยุเราแถมหน้าจอ Android สิบ นิ้วให้นะครับ พร้อมกล้องหน้านะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ กล้องหน้าเรายังไม่ได้ติดให้ลูกค้านะครับ เนื่องจากฟิล์มยังไม่แห้งเพิ่งติดนะครับ คันนี้เราจะส่งรถกันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นัดรับลูกค้าที่เซ็นทรัลโคราชนะครับสำหรับคันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอปกตินะครับ คือมาตรฐาน เอฟ ซี เก่าๆที่ดูก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ หน้าจอสามารถดูมีโปรแกรมดูกล้องหน้าได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เรายังไม่ได้ติดให้ลูกค้านะครับอ่าโอเค ส่วนกล้องถอยหลังเนี่ยเราเราแค่เข้าเกียร์ R นะครับ ปั๊บ ตัวรถจะตัดระบบปุ๊บขึ้นเป็นหน้าจอนะครับ พร้อมเส้นระยะให้เลยนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับ สามารถฟังเพลงดูแผนที่ได้หมดนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ celerio gl ของเรานะครับข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าถามเข้ามานะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยวัดรอบนะครับ ที่แตกต่างจากตัว จี เอ็กซ์ นะครับ วัดรอบกับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัว จี แอล ก็จะเป็นกระจกแบบมีเดือยปรับจากด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัว จี เอ็กซ์ ก็จะเป็นสามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการแต่งรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถเดิมๆหรือแบบแต่งนะครับ สามารถติดต่อนะครับ add ไลน์มาคุยกับเซลล์เอสได้เลยนะครับผมหรือต้องการเปลี่ยน wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นสีอื่นนะครับ ทางเรามีสีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า ยี่สิบ สีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลล์เอสขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะเป็นกำลังใจให้เซลล์เอส ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Yeah. Yeah.